คือจากคนที่เคยเล่นละครนะคะโด่งดังมากหล่อเหลามากแล้วก็เป็นผู้ชาย smart มากแล้วก็อยู่ๆเนี่ยมาบาดเจ็บเรียกว่าเอาชีวิตแทบไม่รอดเลยตอนนั้น แล้วก็รอดมาจนถึงปัจจุบันนี้คริสเป็นยังไงมั่งมีท้อถอยกับตอนที่เราไม่สมบูรณ์ไหม
ไอ้ท้อนี่ไว้ลิงถือใช่ป่ะครับ
โอ้ ไม่เคยท้อจริงๆ
ก็คิดว่าต้องสู้ไว้อย่างเดียวครับในใจก็คิดว่าสู้ๆครับเพราะพ่อก็พูดเสมอตอนนั้นกายภาพลูกสู้ๆลูกสู้ๆสู้ๆครับและอย่างในใจก็คือผมไม่อยากอยู่ในสภาพนั้นเดิมๆไงครับไม่อยากจะนอนอยู่บนเตียงเฉยๆ ผมอยากจะลุกขึ้นมาเดินลุกขึ้นมาท่องเที่ยวครับลุกขึ้นมาไปถ่ายภาพตามที่ต่างๆครับผมก็เลยต้องพยายามเดินให้ได้พยายามจะยืนให้ได้ครับ
ในช่วงนี้เห็นว่าไปมีโครงการช่วยเหลืออะไรกับคนพิการนะคะ
อ๋อคือผมทำอยู่ มูลที่ฝึกอบรมคนพิการแห่งเอเชียและแปซิฟิกครับก็คือว่ามีโครงการ 60 plus Bakery ซึ่งเราจะฝึกคนพิการให้สามารถทำเบเกอรี่ได้ครับ
ส่วนเรานอกจากจะเข้าไปฝึกแล้วเราเหมือนกับเข้าไปเป็น โค้ชเข้าไปเป็นครูในส่วนหนึ่งด้วยไหมฮะ
อ๋อผมไปช่วยน้องๆเรื่องฝ่ายขายมากกว่าครับ วิธีการ นำเสนอสินค้าอะไรเงี้ยครับ
มันก็เป็นโครงการที่ทำมาอย่างต่อเนื่องเลย
แล้วก็ให้กำลังใจน้องๆด้วยครับ
ครับผม
ตอนนี้ในโครงการมีน้องๆประมาณกี่คนได้คะคุณคริส
จบไปแล้ว100 กว่าคนแล้วครับ
โอ้โห
มันใช้เวลานานแค่ไหนฮะกว่าจะจบเรียกว่าจบรุ่นหนึ่งหรือเรา
ก็รุ่นหนึ่งประมาณ 80 ถึง 100 วันครับ
โอ้
80 วันถึง100 วัน
ก็ประมาณ 3 เดือน
ครับ
ในโครงการนี้มีทำขนมแล้วมีอะไรบ้างอะคะ
ครับ อ๋อตอนนี้โครงการเรามีโครงการอยู่1เบเกอรี่2ก็เป็นช็อกโกแลตแล้วก็เป็นบาริสต้าแล้วก็มีโครงการโรงแรมซึ่งจบไป2รุ่นแล้วครับก็เอาคนพิการมาฝึกทุกอย่างครับ
ณวันนี้เราอาจจะฟังดูว่าแบบว่าอ๋อก็มีโครงการละง่ายแต่จริงๆกว่าโครงการดีๆแบบนี้จะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยมันใช้พลังแรงงานในการดิวองคาพยพต่างๆเยอะมากกว่ามันจะเกิดขึ้น
ก็คือมันก็เยอะครับเพราะเราก็ต้องศึกษาน้องๆก่อนว่าเขาเป็นยังไง และอย่างน้องบางคนก็พิการทางการได้ยินไงครับนะก็ต้อง
อ๋อ
อ๋อ
ฝึกภาษามือด้วย
ครับ
ต้องพยายามฝึกภาษามือพยายามจะคุยเขาให้ได้ครับ
เพราะฉะนั้นมันมีรายละเอียดที่แตกต่างเยอะมากนะเพราะแต่ละคนไม่ได้มาด้วยข้อจำกัดเดียวกันถูกไหมฮะ
ใช่ บางคนแขนอาจจะไม่ทำงานข้างหนึ่ง
ครับ
อย่างนี้
ขาไม่ทำงานข้างหนึ่งมีพิการทางสายตามาฝึกไหม
มีครับมีคนตาบอดอยู่2 คนครับที่ไปอยู่ตอนนี้ครับ
โหลทำไงอ่ะ
ก็คือ2 คนนี้เขาจะทำเป็น packing อะครับ
อ๋อก็จับเห็นได้
ช็อกโกแลตแล้วมาแพ็ค
อ๋อ
ใส่กล่องอะครับ
ก็ต้องดูว่าเขาสามารถเหมาะกับอะไรทำอะไรได้นะ
สัมผัสไง
นอกเหนือจากทำโครงการนี้ยังมีงานอดิเรกด้วยเห็นไหมว่าผู้ชายคนนี้ไม่หยุดจริงๆแล้วเขายังคิดอย่างต่อเนื่องจริงนั่นก็คือแท้ดาว
อือหือ
อร่อยด้วย
น้ำส้มสด by Christopher อร่อยสดสะอาดนี่คือน้ำส้ม 100% ปราศจากวัต ถูกกันเสีย
ครับผม
อันนี้ทำมานานยังไงเนี่ย
ประมาณ 2-3 ปีแล้วครับ
2-3 ปีแล้ว
2-3 ปีแล้ว
อืม
ทำไมเราถึงเริ่มและคิดว่าจะทำน้ำส้มสดคริสโตเฟอร์ขึ้นมา
ก็คือผมกับแฟนไปทานน้ำส้มแถวพระประแดงครับแล้วก็ ถูกใจอร่อยดีครับก็เลยขอเบอร์เจ้าของที่เขาก็ประมาณว่าจะไม่ให้ครับผมก็ตื้อจนได้ครับ
อ่าฮะ
ตอนแรกก็คือก็รับมาเป็นขวด110 ซีซีเล็กๆครับนะ
เอาคนเล็กกว่านี้ก่อน
อืม
ขวดเล็กกว่านี้ก่อนครับ110 ซีซีแล้วก็ไปขายที่สวนร9
ค่ะ
แล้วก็เจอคุณตาคุณยายคู่หนึ่งเดินมาว่า น้ำส้มไม่จ้ะยายจ้ะยายถามคำแรกเลยมีน้ำเชื่อมมาจ้ะ มีจ้ะไม่โกหกจ้ะมีจ้ะตาก็ไม่กินน้ำเชื่อมตาเบาหวาน
อืม
ยายก็ไม่อยากเป็นตามตาก็เลยไม่ทานน้ำเชื่อมครับโอเคพอเสร็จแล้วก็คือวันนั้นขาดน้ำเชื่อมทั้งวันไงครับมีคนถามน้ำเชื่อมผมก็ประมาณว่า
เราก็เจอแล้วว่าทุกคนที่ซื้อน้ำส้มจะถามคำถามนี้
ใช่ก็เลยประมาณว่า ก็คุยกับแฟนว่าลองโทรไปหาน้องซิแม่น้ำเชื่อมได้ไหม น้องบอกโอเคแม่น้ำเชื่อมก็ได้พี่แต่ว่าส้มหวานมันจะเพิ่มขึ้นไงครับ จะใช้
หมายความว่าปริมาณของส้ม หวาน
ส้มพันธุ์ที่หวานนะครับ
มันจะแพง
เพิ่มขึ้น
แปลว่ามันในน้ำส้มเนี่ยมันมีส้มหลายชนิด
ครับ
ครับ
มีส้มหวานส้มเปรี้ยวส้มหอมอะไรเงี้ยครับ
ส้มหวานส้มเปรี้ยวส้มหอมโอ้ตายพี่ไม่รู้เลย
เพิ่งรู้เหมือนกัน
พี่ไม่รู้พี่น้ำส้มพี่ก็อะไรสักอันหนึ่งแล้วก็เลือกอันนั้นเลย
แล้วก็คือโอเคเอาคิดราคาตามจริงแล้วกันนะโอ้กำไรพี่ก็น้อยลงนะพี่ไม่ได้เอาราคาตามจริงแล้วกันผมก็คือขายประมาณนี้ครับไม่น้ำเชื่อมไม่สารกันเสียครับเพราะอยากให้คนได้ชิมรสชาติส้มที่มันเพียวๆแล้วไม่มีอะไรที่เป็นพิษต่อร่างกายครับ
เพราะฉะนั้นก็พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าไม่มีน้ำเชื่อมนี่คือน้ำส้ม 100% จริงๆ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าอยากหาตอนนี้จะไปหาได้ที่ไหนวางขายอยู่ที่ไหนเลย
ก็วางขายที่60 Plus Bakery ครับ
อ๋อ
ทั้งสองสาขานะครับ
อยู่ตรงไหนบ้างฮะ
สาขาตรงบ้านราวิถีตรงข้ามโรงพยาบาลรามาตึกประเทศโรงพยาบาลรามาธิบดี
ครับ
กับสาขาทำเนียบรัฐบาลครับอยู่หน้าตึกบัญชาการครับ
แล้วคนจะมาซื้อพี่กีดขอ100 ขวดจะไปเลี้ยงพนักงานเนี่ยส่งได้ไหม
มีช่องทางติดต่อในโซเชียลหรืออะไรไหม
ก็มี ไปที่ Facebook ก็มี Double C Juice
ชื่อ Double C Juice แต่ถ้ามันยากไปอ่ะพิมพ์คำว่าน้ำส้ม by Christopher และมีเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ยังใช้อยู่ใช่ไหมฮะ
เบอร์ใช้อยู่
ผมบอกให้นะฮะ 0805999215 จดไว้
ที่ต้มยำอมรินทร์